สวัสดีตอนเช้าทุกคนครับ สวัสดีตอนเช้า 6 โมง 6 โมง 37 นาที วันอังคาร วันที่ 2 เดือนกันยา พบกันอีกเช่นเคยนะครับ พบกันอีกเช่นเคย ตอนเช้านี้ก็ทุกคนก็นอนตื่นมาสดชื่นดีเนาะ รู้สึกว่าจะนอนพักผ่อนสบาย เพื่อจะได้มีแรงทำงานต่อไป ยังไงก็ดีนะ ทำงานอะไรก็เราก็ไม่ต้องถอย ถ้าคิดว่าเราเหนื่อยแล้ว ก็เราก็พักผ่อนได้ แต่ว่าอย่าให้หยุดมัน อย่าให้หยุดเลยนะ ถ้าหยุดปุ๊บเนี่ย งานที่เราทำ ที่เรามีอยู่นั้น มันอาจจะมีคนอื่นเข้ามาแทน หรือเราอาจจะไม่ได้ทำงานตามปกติ ถ้าเรามีงานประจำมาอยู่ก็เราก็ทำงานประจำไปก่อน เรามีเวลาของเจ้านาย เวลาของเราก็ต้องมี เลิกงานมาปุ๊บ ตื่นเช้ามา เราก็เอาโทรศัพท์มือถือมาตั้งกล้อง มาตั้งเข้ากล้อง ยังไงก็ดีนะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ทำได้หมดเลยนะ ไม่ว่าสวยหรือไม่สวย หล่อหรือไม่หล่อ แม่งมันไม่เกี่ยวอะนะ มันขึ้นอยู่กับคนความสามารถ มันขึ้นอยู่กับความสามารถของเรา ว่าเราทำจริงๆ จังๆ ไหม ว่าเราทำถึงขนาดไหน คนทำยูทูบมีตั้งเยอะแยะ แต่คนทำยูทูบอะได้เงินมันน้อยนะครับ คนทำยูทูบแล้วได้เงินมันน้อยมาก ถ้าเราไม่ใจถึงแล้วก็ไม่ทำ ทำหยุด ไม่ได้ทำทุกวัน ไม่ได้ทำทุกเดือน ก็อย่างนี้ โอกาสจะได้เงินมันก็น้อยนะครับนะ ก็โอเคครับ สวัสดีทุกคน ราตรีสวัสดิ์ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะฮะ